รู้ได้ใช้เป็นวันนี้นะครับ เราจะมาเจาะลึกเครื่องตระกูล 6HH1 นะครับ เครื่องที่ใช้ในประเทศไทยนะครับ มาตั้งแต่ยุคเด็กก้าตัวแรก แล้วก็มาตัวสุดท้ายนะครับ เครื่องรุ่นนี้นะครับ มีอยู่ 2 แบบ แบบแรกนะครับก็คือจะเป็นเครื่องฝาครอบวาล์วสีดำเป็นพลาสติกธรรมดาท่อไอดีก็เป็นพลาสติกนะครับ นั่นก็คือ 6HH1 ตัวนั้นจะเป็น 12 วาล์วนะครับ ระบบการจ่ายเชื้อเพลิงก็จะเป็นปั๊มสายแบบธรรมดานะครับ ไม่มีระบบ อิเล็กทรอนิกส์เข้ามาควบคุม แต่คราวนี้ตัวสุดท้ายนะครับก็คือตัวนี้นะครับ 6HH 24 วาล์วนะครับ หรือที่เราเรียกติดปากกันว่าตัว Max Load ครับตัว 200 แรงนะครับ ตัวนี้มีการพัฒนาค่อนข้างจะเยอะมากครับ ก็พูดง่ายๆนะครับ มันก็เป็นตัวต้นแบบ ของ 6HK1 ซึ่งใช้ในปัจจุบันนี้นะครับ เครื่องตัวนี้ฝาสูบ 24 วาล์วตัวที่2นะครับ ปั๊มไฟฟ้านะครับ มีระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ คือมีกล่อง control เข้ามาควบคุม นะครับ โดยจะใช้ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องการจ่ายเชื้อเพลิงนะครับ ประเด็นที่เราจะมาพูดถึงวันนี้นะครับ บางทีเราจะเจอปัญหาว่า รถ ไม่มีกำลัง นะครับ ทั้งๆที่เครื่อง CC ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถ้ารถรุ่นนี้นะครับเต็มระบบถือว่าวิ่งค่อนข้างจะดีมาก แล้วก็มีความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงค่อนข้างจะดี นั่นเป็นเพราะว่าหนึ่งคือในส่วนของตัวปั๊มเนี่ยเขามีกล่องควบคุมระบบไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวกับการจ่ายเชื้อเพลิง ให้สามารถ 1เพิ่มน้ำมันในช่วงแรกนะครับ ในตอนที่เราออกตัวหรือรถมีโหลดเยอะๆเนี่ยนะครับ ก็จะจ่ายน้ำมันตามปกตินะครับ แต่หลังจากที่รถเนี่ยภาระโหลดเริ่มน้อยลงแล้วนะครับ เขาก็จะสามารถที่จะลดน้ำมันเชื้อเพลิงในการจ่ายเข้าไปตรงในส่วนของหัวฉีด นะครับ ให้มันลดลง นั่นก็จะตามมาด้วยความประหยัดนะครับ ที่อีซูซุพยายามพัฒนาเรื่องความประหยัดมาก ดังนั้นสาเหตุที่รถรุ่นนี้นะครับ ทั้งแรง นะครับ แล้วก็ประหยัดได้ ก็เพราะมีการใช้ระบบไฟฟ้านะครับ โดยมีกล่องควบคุมเข้ามาในตรงของส่วนปั๊มเชื้อเพลิงนี้ ถ้าตัวปั๊มเชื้อเพลิงมีปัญหา นะครับ ก็คือ เรื่องของระบบควบคุมตัวนี้ไม่ทำงานครับ รถรุ่นนี้จะอืดมาก นะครับ รถจะเหมือนไม่มีแรงเลยทีเดียวเลยนะครับ กดยังไงก็ไม่ไปนะครับ ผมเคยเจอนะครับสุดขีดเลย สุดคันเร่งแล้ว ได้แค่ราวๆแค่ประมาณ 6-70 แค่นั้นเอง นะครับ วิ่งถือว่าโอ้ขนาดสู้ 6BD1 ยังไม่ได้เลย นั่นก็คือความผิดปกติในส่วนของตัวปั๊มเชื้อเพลิงนี้เองนะครับ หากมีข้อสงสัยอะไรนะครับ ก็สอบถามในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับลูกพี่